ยังต้องรอการชี้ชะตานะคะสำหรับคดียุบพรรคก้าวไกล ซึ่งล่าสุดหัวหน้าพรรคก้าวไกลเผยค่ะ มีกระแสข่าวและมีข้อมูลว่าหลายพรรคการเมืองพร้อมที่จะดูดสสพรรคก้าวไกล หากพรรคก้าวไกลถูกยุบ นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวถึงการตรวจสอบกรณีสสงูเห่าภายในพรรคก้าวไกล โดยระบุว่ามีความพยายามที่จะติดต่อสสพรรคก้าวไกล ให้ไปเข้าสังกัดในพรรคการเมืองของตน หากพรรคก้าวไกลถูกยุบ ทราบเรื่องนี้มาหลายเดือนแล้ว อย่างไรก็ตามยังเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของสสพรรคก้าวไกล และยังเชื่อว่าพรรคก้าวไกลยังมีโอกาสชนะในการต่อสู้คดียุบพรรค
จริงๆมันเป็นปกติของการต่อสู้คดีนะครับที่เราไล่การต่อสู้ตั้งแต่ประเด็น เรื่องใหญ่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องการซัดเต็มข้ออะไรก็คือเป็นไปตาม เราก็คิดว่ามันมีประเด็นทางกฎหมายอันไหนมีประเด็นทางกฎหมายมีประเด็น ที่เราต้องสามารถต่อสู้ได้เราก็เราก็เสนอไป นะครับเรื่องไหนที่เราเห็นว่าควรจะต้องมีการวินิจฉัยข้อเท็จจริงใหม่ นะครับก็เสนอไปแค่นั้นเอง